สวัสดีครับ ผม เอฟ เอ Mate เจ้าเดิม <laughs> เคยสังเกตใช่ไหมครับว่า เพื่อนเราบางคนเนี่ยเขาไปลงทุนเนาะ เออเขาไปลงทุนแล้วก็เขาก็ได้กำไรเขาก็ร่ำรวยนะครับ เราเห็นก็ อยากจะไปเล่นบ้างนะ อยากไปลงทุนอยากจะมีกำไรอย่างเขาบ้างนะครับ แต่ว่าเฮ้ยเราแม่งไม่เก่งตัวเลขเลยว่ะเรา ดูกราฟไม่ค่อยเก่งเลยว่ะเราไม่มีเวลาไปเฝ้านู่นนั่นนี่นะครับ อยากเล่นนะแต่อยากรวยเหมือนกันแต่ว่า มัน ไม่ใช่ทางไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนก็ ลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปเล่นดูแล้วก็ เจ๊ง <laughs> เห็นเพื่อนเขาเล่นก็ไปเล่นบ้างนะครับไปเล่นบ้างก็เจ๊งนะครับ มันมีคำ สุภาษิตคำหนึ่งเขาบอกว่า สนสนามหญ้าบ้านข้างๆเนี่ย มันจะเขียวกว่าบ้านเราเสมอนะครับ มันแปลว่าอะไรเดี๋ยวก็ก็ไปดูเอานะครับ ไปหาเอานะครับ อันนี้ ผมก็จะมาคุยว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเรา ไม่เก่งเรื่องการลงทุน ไม่ค่อยมีความรู้ แล้วก็ ไม่ชอบตัวเลข ไม่ชอบการวิเคราะห์คำนวณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับที่เราจะได้ ลงทุน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีผลกำไรตอบแทนร่ำรวยกับเขาบ้างนะครับ รวยจากการลงทุนเขาบ้างเป็นนักลงทุนนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมาคุยกันก็ไม่ได้มาสอนนะครับ ก็มาคุยให้ฟังนะครับ ว่ามันมีวิธีไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จจากวิธีนี้นะครับ ก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ คนนี้ เขาเป็นเศรษฐีระดับโลกนะครับ เศรษฐีจากการลงทุนเนี่ยแหละนะครับ ก็ ไปศึกษาเอานะครับ ว่าเขามีชีวประวัติยังไง ผมคงไม่ไม่มาพูดในคลิปนี้เพราะเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีนี้เขาเรียกว่า power of compounding นะครับ พลังอัตราดอกเบี้ยทบต้น เออ เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ วิธีใช้ประโยชน์จาก power of compounding หรือพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เพื่อนๆคงรู้จัก ผู้ชายคนนี้ดีนะครับ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์โอ้โหหล่อ ปกติยุคเขาไม่มีรูปสีนะครับ <laughs> อันนี้ก็มีคนไปทำให้มันเป็นรูปสี อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาเป็นคนคิดค้น สูตรทฤษฎีสัมพัทธภาพใช่ไหมครับที่เขาเอาไปทำ ระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ หยุดสงครามโลกนะครับ ใช่ไหมครับ คราวนี้ ไอน์สไตน์เกี่ยวอะไร <laughs> ไอน์สไตน์เกี่ยวอะไรนะครับก็ วันหนึ่งมีนักข่าวไปถามไอน์สไตน์นะครับบอกว่า คุณคิดว่าอะไรเป็น อ่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล เออ ก็กะจะชงให้ไอน์สไตน์ตอบว่า ก็ทฤษฎีสัมพัทธภาพไง E เท่ากับ เอ็ม ซี square เนี่ยที่ฉันคิดค้นขึ้นมานะครับ แต่ไอน์สไตน์เซอร์ไพรส์นะครับ คงไม่อยากจะตอบว่า เออ ทฤษฎีของฉันไปทำนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอน์สไตน์เลยตอบว่า the most powerful force in the universe is compound interest นะแปลเป็นไทยก็พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล คือพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้น เออ นักข่าวงง อะไรวะ <laughs> ไอน์สไตน์อยู่ดีก็หักมุมทั้งนั้นนะครับ อันนี้ แล้วมัน มันมีสูตรยังไง เออ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกับ การเงินของเรา เออ ในนี้ ไอ รูปนี้ผมก็หามาจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคทางการเงิน อ่า เขาก็ลงข้อความนี้นะครับ ชื่อย่อสคง อ่า เขาบอกว่า พลังดอกเบี้ยทบต้น คือสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลก คนที่เข้าใจก็ได้ คนที่ไม่เข้าใจก็เสีย อ่า บรรทัดนี้ อ่า นะครับ นี่ นะครับ อ่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นคนพูดไว้ อ่า หมายความว่าพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นเราเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกนะครับ เออ ไม่ธรรมดาเลย ปกติมีเจ็ดอย่างนะครับ นี่มาไงก็ไม่รู้อย่างหนึ่ง <laughs> อ่ะ โอเค ก็สคงเขาว่างั้นนะครับ ไอน์สไตน์ก็ว่างั้น ก็สคงก็ไปเอามาจากไอน์สไตน์อีกที อ่ะ มันมีสูตรยังไง สูตรคำนวณพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้น อ่า นะครับ มันมีสูตรว่า อุ้ย มือลั่น <laughs> เนี่ย อ่า มันมีสูตรว่าจำนวนเงินทั้งหมดที่ได้รับนะนะครับ มันจะเท่ากับเงินต้นบวก เอ้ย คูณด้วยหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ยต่อปี แล้วก็ยกกำลังจำนวนปี อ่า นะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ อ่า มี มันจะมีตัวแปรอยู่สามตัวนะครับ หนึ่งก็คือเงินต้นนะ เงินต้นนะครับ สองก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ได้ต่อปีนะครับ สามก็คือจำนวนปี อ่า ยกตัวอย่างนะครับ ตัวแปร สมมุติผมมีเงินหนึ่งล้าน อ่า มีเงินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ผมหาผลตอบแทนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่า กลมๆ กลมๆ คำนวณง่ายๆนะครับ อ่า แล้วก็ผมมีเวลาสิบปี อ่า ง่ายๆ กลมๆ อ่า คิดยังไงนะครับ เราก็ตั้งด้วยเงินต้นก่อน หนึ่งล้าน อ่าตั้งด้วยเงินต้นหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ เอาคูณไว้นะครับ เอาเครื่องเลขนิดนึงแล้วไงต่ออ่าคราวนี้ มันบอกว่าเอาหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ยต่อปีแล้วไปยกกำลังจำนวนปีนะครับ เราทำงี้นะครับ เรามี อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไปหารหนึ่งร้อยก่อนนะครับเพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วก็สิบ หารหนึ่งร้อย อ่ามันเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง บวกหนึ่งมันก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อ่าเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เราก็ไปยกกำลังด้วยจำนวนปีในนี้ในที่นี้เรามีเวลาสิบปีใช่ไหมครับ อ่าเราก็ไปยกกำลังสิบ มา เลขที่ออกมามันก็จะเป็น สองจุดห้าเก้าสามเจ็ดสี่ อ่ะแค่นี้แล้วกันนะครับที่เหลือปัดทิ้งไปนะครับ เราก็เอาไปคูณเลยนะครับ สองจุดห้าเก้าสามเจ็ดสี่ นะครับ สองจุดห้า เก้าสามเจ็ด สี่ อ่า <laughs> เลขสี่เลขสี่นะครับไม่ใช่เลขเลขหนึ่งนะครับ ก็คูณเลยนะครับ อ่าหนึ่งล้าน คูณ สองจุดห้าเก้า สามเจ็ดสี่ อ่าดูแค่นี้ก็รู้ครับว่ามันจะออกเป็นเท่าไหร่นะครับประมาณสองล้านห้านะครับ อ่าก็ได้ออกมานะครับเป็นสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อ่าเลขผมมันคิดง่ายหน่อยนะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับก็ตัวแปรจะต่างกันอย่างเช่นนะครับ มีทุนอ่าอาจจะมีทุน ห้าแสนนะครับอาจจะมีทุนห้าแสนก็เอาไปใส่แทนไปนะครับบางคนอาจจะหาได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาสูตรไปใส่แทนนะครับบางคนอาจจะมีเวลา หกปีแปดปีหรือบางคนอาจจะมี ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับก็เอาไปใส่สูตรอันนี้ผมก็คำนวณให้ดูคร่าวๆนะครับบอกวิธีคำนวณว่ามันทำยังไงนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ถ้าจะเอาจะเอาให้ เห็นชัดเลยมาดูนี้ดีกว่านะครับอ่า ดูนี้ดีกว่า ข้อมูลนี้ผมก็มาจาก ห้องสมุดมารวยนะครับของตลาดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอ่าเขาบอกว่า อัตราผลตอบแทนทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดของโลกอ่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับแปดอีกแล้วนะครับ ก็คงจะไปเอามาจากไอน์สไตน์เหมือนกัน <laughs> อ่ะเรามาดูเรามาดูอ่าเขาบอกว่า เงินสะสมจากการลงทุน ปีละหมื่นสี่ เออ ลงทุนแม่งปีละหมื่นสี่นะเมื่อไหร่จะรวยวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูอาจจะรวยอาจจะรวยก็ได้นะเพราะว่าเรามี พลังอัตราดอกเบี้ยทบต้น เอออ่ะโอเคดูนะครับ อ่ะดูที่ห้าปีก่อน ห้าปีนะครับ ลงทุนปีละหมื่นสี่นะครับห้าปีก็เป็นเจ็ดหมื่นใช่ไหมครับอ่า ใช่ไหม อ่าหมื่นสี่คูณห้านะครับ อ่า มันเจ็ดหมื่นนะครับ แต่ด้วยพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เราจะมีแสนหนึ่งในปีที่ห้า เออ นะครับ ถ้าสิบปีล่ะ ถ้าสิบปีนะครับ สิบปีแล้วมีสามแสนหกแหละ เออ จากต้นทุนเท่าไหร่ครับ หมื่นสี่คูณสิบ เทียบง่ายๆเลยก็แสนสี่นะครับ แสนสี่เรามีสามแสนหกอ่ะ อ่า นะครับ ทุนแสนสี่มีเงินสามแสนหก แปลว่ากำไรเท่าไหร่ครับ สองแสนสองนะครับ กำไรกับทุนอะไรใหญ่กว่ากัน กำไรแล้วนะครับ กำไรเยอะกว่าทุนแล้วนะครับ นี่มาดูสิบห้าปี อ่า ดูสิบห้าปีนะครับ นี่ สิบห้าปีเนี่ยออมลงทุนแม่งปีละหมื่นสี่นะ สิบห้าปีมีล้านหนึ่งแล้ว เออ สิบห้าปีมีล้านหนึ่งนะครับ ทุนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเครื่องคิดเลขหน่อยนะครับ อ่า หมื่นสี่คูณสิบห้านะครับ ทุนสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ทุนสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับ เออ แต่ตอนนั้นมีล้านหนึ่งอ่ะ อ่า อันนี้ผมลองคำนวณดูนะครับ คำนวณดูว่า เอ้ย เขาใช้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่วะ เรามีตัวแปรใช่ไหม เรามีต้นทุน แต่เรามีจำนวนปี แต่เราไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ เขาบอก ก็เขาใช้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตรงนี้เขาใช้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ อ่า ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ โดยพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ลงทุนปีละหมื่นสี่นะครับ สี่สิบปีมีร้อยสองล้าน <laughs> โอ้จะเวอร์ไปไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้เวอร์นะ ผมพูดตามไอน์สไตน์นะครับ ถ้าว่าผมเวอร์ก็ถามไอน์สไตน์ดูนะครับ ไปถามห้องสมุดมารวยดูนะครับ ว่าเขาเขาไม่พูดงี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลของผม อ่า โอเค เอามาดูสไลด์ต่อไป สไลด์นี้ก็เอามาจาก Wealth Design Consulting นะครับ ของพี่หมงมงคลนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ของนักวางแผนการเงินนะครับ อ่า ก็ขอยืมหน่อยนะครับ คงคงไม่ว่าอะไรนะครับพี่หมง <laughs> อ่ะ โอเค นะครับ สไลด์นี้เขาบอกว่า หากออมเงินเดือนละหมื่นทุกเดือนนะครับ เออ ออมเดือนละหมื่นปีนึงก็แสนสองเนาะ อ่า แต่ว่าหาผลตอบแทนได้ต่างกัน แล้วก็ อ่า เท่านี้นะครับ หาผลตอบแทนได้ต่างกัน เรามาดูกันนะครับ ผ่านไป ยี่สิบ ปีนะครับ ออมมันเดือนละหมื่นนะครับ ผ่านไป ยี่สิบ ปีนะครับ ต้นทุนเราก็จะคือสองล้านสี่แสน เออ แต่ถ้าเราหาผลตอบแทนได้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็จะมีสองล้านเก้านะครับ ถ้าเราหาได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เราจะมีสามล้านหก ถ้าเราหาได้ หกเปอร์เซ็นต์ เราจะมีสี่ล้านหกนะครับ หาได้ แปดเปอร์เซ็นต์ มีห้าล้านเก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดล้านหก เออ โดยทุนเท่ากันเนี่ยแหละครับ สองล้านสี่นะครับ อ่า คราวนี้ พอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆน่าจะมองออกนะครับ น่าจะพอเห็นภาพว่า อะไรมันคือตัวแสบที่สุด ในสามตัวแปร เออสามตัวแปรก็คือเงินต้นนะครับ เงินต้นเป็นตัวแปรที่หนึ่งนะครับ ผล ผลตอบแทนเป็นตัวแปรที่สองนะครับ แล้วก็เวลาเป็นตัวแทนเป็นเป็นตัวแปรที่สาม อ่า มาดูตรงนี้นะครับ ที่สี่ปีเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวแปรเท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ ยกเว้น มันก็เท่ากันหมดนะครับ เออ ตัวแทนตัวแปรเท่ากันหมดนะครับ สี่ปีเนี่ยแทบไม่ต่าง นะครับ แปดปีเห็นไหมครับ กราฟเริ่มห่างนะครับ สิบสองปีเริ่มถ่างออกไปนะครับ สิบหกปี สิบหกปีเนี่ยถ่างออกมาอีกนะครับ ยี่สิบปีเนี่ยโหห่างกันเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยห่างกันสองล้านเลยนะครับ ห่างกันร่วมสองล้านเลยนะครับ อ่า คราวนี้ก็สรุปได้ว่านะครับ ตัวแปร ตัวแปรที่มันแสบที่สุดก็คือเวลา เออ ตัวแปรที่มันแสบที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือเวลานะครับ เวลากับ ที่สองเนี่ยก็คือผลตอบแทน อ่า เพราะว่าที่ผลตอบแทนห่างกันเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในสี่ปีเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ จริงไหมครับ แต่ถ้า เวลามันห่างออกไปเนี่ย เห็นไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต่างกันห้าล้านเลย <laughs> เห็นไหมครับ อ่า นี่ก็พอจะเข้าใจแล้ว คอนเซปต์ง่ายๆนะครับ อ่า ผมก็มีกราฟให้ดูแล้วกัน ถ้าใครขี้เกียจไปคำนวณนะครับ อ่า ก็ดูตามนี้นะครับ ว่ามันยังไงนะครับ ก็ดูกราฟกันเอานะครับ จะไม่อธิบายแล้วกันนะครับ ถ้าใครดูในมือถือ อ่ะ เดี๋ยวผมซูมให้ อ่า นะครับ ก็ อ่า พอดไว้นะครับ พอดไว้ดู อ่า ผมจะไปสไลด์ต่อไปแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูวิธีใช้ อ่า วิธีใช้ทำไง เมื่อกี้ผมอธิบาย หลักการไปคร่าวๆนะครับ มีสูตรคำนวณเรียบร้อย อ่า เรามาดูวิธีใช้กัน สมมุติให้นายออมเก่ง กับคุณลงทุนเป็นนะฮะ แข่งกัน อ่า คุณลง คุณ คุณออมเก่งกับคุณลงทุนเป็น มาแข่งกันนะครับ คุณออมเก่งบอกว่าผมมี ออมเดือนละหมื่นเลยแบบเมื่อกี้เลย เออ ออมแม่งได้เดือนละหมื่นเลยรวยเงินเดือนเยอะนะครับ หาผลอ่า ผลตอบแทนได้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่า ก็ทำไง ฝากธนาคารเนี่ย ฝากประจำนะ พอ พอได้ นะครับ พอได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากประจำ ยี่สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี อะไรก็ว่าไปนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ อ่า ส่วนในลงทุนเป็นเนี่ย ดูนี้ในลงทุนเป็น ครับ ในลงทุนเป็นบอกว่า โอ้ย ไม่ไหวหรอก เดือนละหมื่นหาที่ไหนมาออมนะครับ บอกผม ในเดือน สองพัน เต็มที่อะ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทนะ เงินเดือน สองหมื่น นะ เอาไป สองพัน แล้วกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ แต่ว่า ผม ออกแรงหน่อยผมหาผลตอบแทนได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เออ ในลงทุนเป็นบอก ผมลงทุนเป็นนะ ผมหาผลตอบแทนได้เยอะอะ อ่า มาแข่งกันนะ ดูในปีที่หนึ่งนะครับ ในปีที่หนึ่งเนี่ย อ่า นายออมเก่งเนี่ยออมเดือนละหมื่นใช่ไหมเขาก็ต้องตังค์เยอะนะครับ อ่าเขาก็บวกอัตราผลตอบแทน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเขาก็จะมี แสนสองสองแสนหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยเออนายลงทุนเป็นก็ออมเดือนละสองพันนะเนาะมันก็มีอยู่สอง สองหมื่นหกกว่าเศษเศษนิดนึง <laughs> อ่า พอปีที่สองก็อ่าอยู่แล้วนะครับเขาก็มีกันสองแสนสี่แล้วนะครับสองปีเข้าไปแล้วนะครับไอ้นี่บอกเออกูมีห้าหมื่นเองวะ <laughs> ก็แข่งกันจะไปแข่งกับเขานะครับเอาสองพันไปแข่งกับหมื่นหนึ่งอ่ะแต่ถ้าระยะยาวล่ะเออสิบปีแล้วอ่ะ สิบปีแล้ว สิบปีนะครับต้นทุนของนายออมเก่งเนี่ยออมเดือนละหมื่นสิบปีก็ต้องเป็นล้านสองใช่ไหมครับ สิบปีเป็นล้านสองนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทเออเขาก็มีเงิน หนึ่งล้านสามแสน อ่าก็ได้กำไรมาแสนหนึ่งแสน แสนสี่หมื่นเศษเศษ เออกำไรเป็นแสนเออก็ดีดีครับดูน่าสนใจนะครับ ส่วน ในลงคุณลงทุนเป็นเนี่ยอ่าสิบปีผ่านไปอ่าสิบปีผ่านไป โดยการที่เขาออมแค่เดือนละสองพันต้นทุนเขาอยู่ที่ สองแสนสี่ สองแสนสี่อ่าแต่ว่าแต่ว่า ไอ้นี่นี่กำไรเท่าไหร่นะไอ้นี่กำไรแสนสี่นะครับตรงนี้ตรงนี้ อ่านี่นี่นี่กำไรแสนสี่นะครับ กำไรของนายออมเก่ง แต่กำไรของนายลงของนายลงทุนเป็นเนี่ย สองแสนสี่ลบสี่แสนเจ็ด อ่าเดี๋ยวผมคิดเลขไม่เป็นอีกแล้วเดี๋ยวขอเครื่องคิดเลขนะครับ คิดเลขมาเก่ง ไม่รู้เป็นไร <laughs> อ่ะ สอง สองแสนสี่นะครับ ลบกับ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้า อุ้ยไม่ใช่ สี่เจ็ด หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้าลบ สองสี่ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่า อ่า กำไรสองแสนสาม เฮ้ยทำไมเงิน น้อยกว่าเว้ยกำไรมันเยอะกว่าวะไอ้นี่กำไรแสนสี่นะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่กำไรแสนสี่ ไอ้นี่สองกำไรสองแสนสามอ่าก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับพลังอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะครับคราวนี้ หลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ถัดไปยี่สิบปี เออก็ทำเหมือนเดิมเลย ไอ้นี่ก็ ออมไปเดือนละหมื่นไอ้นี่ก็ลงทุนไปนะครับเดือนสองพันเหมือนเดิมนะครับ ผ่านไปยี่สิบปีนะครับต้นทุน ของนายออมเก่งเนี่ยคุณออมเก่งเนี่ยนะครับ ก็เป็นสองล้านสี่แล้วผ่านไปยี่สิบปีนะครับ เงินเขาก็จะมีสองล้านเก้า อ่าสองล้านเก้าสองล้านเก้า ชิวแล้วมีสองล้านแล้วจะสามล้านแล้ว นะครับ แต่ดูนายลงทุนเป็นนะครับปีที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับปีที่ยี่สิบ ต้นทุนที่สี่แสนแปดนะครับต้นทุน เออมาดูตังเขา ก็ดูเองนะครับล้านเก้านะครับล้านเก้าสามหมื่นนี่ตีตื้นมาแล้วนะครับ ตีตื้นมาแล้ว เออยี่สิบปีเริ่มเริ่มเริ่มไล่เริ่มจี้นะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือทุนมันต่างกัน นะครับ ทุนของนายออมเก่งก็ออมเก่งเนี่ยนะครับทุนสองล้านสี่อ่ะอันนี้ทุนสี่แสนแปดอ่ะ ทุนน้อยก็ร่วมสองล้านอ่ะอ่ะ เออก็พิจารณาเอานะครับทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยหลังจากปีที่ยี่สิบหยุดทั้งคู่นะครับ นายลงทุนเป็นก็ หยุดลงทุนแล้วนะครับปล่อยตังไว้เฉยนะทุนที่สี่แสนแปดเท่าเดิมนะครับ คุณออมเก่งก็หยุดเหมือนกันนะครับทุนที่สองล้านสี่โอ้ยไม่ไหวแล้วนะครับก็หยุดทั้งคู่และปล่อยเงินเติบโตไปที่อัตราดอกเบี้ย ที่เท่าเดิมนะครับก็คือของนายของคุณออมเก่งเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ของคุณลงทุนเป็นเนี่ยสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วมาดูกันนะครับในปีที่สามสิบเรามาดูเลย ปีที่สามสิบนะครับ นี่ ปีที่สามเขาเป็นวงแล้วกันวงเป็นวงวงอ่าปีที่สามสิบ เรามาดูที่ปีที่สามสิบของทั้งสองคนนะครับ อย่างที่บอกทุนเท่าเดิมนะครับ อ่าทุนเท่าเดิม มาดูการเติบโตของเงิน บรรทัดนี้ครับ เห็นอะไรไหมครับ คุณออมเก่งครับ มีสามล้านหก นะครับ ดูคุณลงทุนเป็นครับ ตอนนี้เป็นเศรษฐีไปแล้วมีหกล้าน มากกว่าสองเท่าอ่ะ เออใครชนะใครชนะแล้วตอนนี้ คุณลงทุนเป็นชนะแล้วนะครับเป็นผู้ชนะเรียบร้อยภายในปีที่สามสิบจริงๆมันชนะไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เออ <laughs> หัวเราะอย่างสะใจนะครับแล้วดูทุนนะครับ ทุนสี่แสนแปดนะครับมีหกล้านทุนสองล้านสี่เสือกมีแค่สามล้านหก <laughs> อ่าใครเก่งกว่ากันและยิ่งไม่ต้องดูนะครับปีที่สี่สิบนะครับ ปีที่สี่สิบนะครับดูเองนะครับ คุณออมเก่งอ๋อมีสี่ล้านแล้วนะมีสี่ล้านแล้วเงินเป็นสองเท่านะครับ เงินเกือบเป็นสองเท่าแล้วนะครับ แต่คุณลงทุนเป็นก็ดูครับ มันไปสักกี่เท่าแล้วครับสิบแปดล้านครับ เออผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับก็ พูดไปหมดแล้วเมื่อกี้นะครับว่ามันมีสูตรคำนวณยังไงนะแล้วใครเป็นคนคิดนะครับใครเป็นคนเอามาเผยแพร่นะครับ ไม่ได้พูดเองนะครับไม่ได้ไม่ได้พูดมาเองก็พูดตามเขามาอีกทีนะครับ <laughs> ก็แหล่งแหล่งข้อมูลก็น่าจะถือนะครับมันก็เป็นสูตรที่เขาใช้กันมานะครับ คนเขาก็รวยกันมาด้วยวิธีนี้อย่างวอร์เรนวอร์เรนบัฟเฟตนะครับ อ่าถ้าถ้าเป็นนักลงทุนก็จะรู้จักวอร์เรนบัฟเฟตนะครับตอนหลังเดี๋ยวจะพูดถึงนะครับ อ่าโอเค ไอ้หกเปอร์เซ็นต์ถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไปหาจากไหนวะ <laughs> งงนะมันมันหาจากไหนล่ะ เออปกติฝากธนาคารแม่งก็สองเปอร์เซ็นต์นี่ก็ยากแล้ว นะครับสอง สองเปอร์เซ็นต์ใครใครใช้ อ่าคุณ คุณออมเก่งนะครับใช้สองเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ก็ยากแล้วนะครับ และให้หาแบบคุณลงทุนนะครับสิบสองเปอร์เซ็นต์แม่งเอามาจากไหนนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู อ่านี่ก็เป็นตารางนะครับ ตารางจัดอันดับจัดอันดับกองทุนนะครับจาก Wealthmagic อ่า จากเว็บไซต์ของ Wealthmagic นะครับก็ไปดูได้นะครับ ก็จัดกองทุนนะครับจัด อ่าจัดอันดับกองทุนไว้ให้ดูนะครับให้ดูที่กรอบสีแดงนะกรอบสีแดง อธิบายก่อนกองทุนรวมคืออะไรนะครับ คร่าวๆสั้นๆไม่เกินหนึ่งไม่เกินสามสิบวินาทีนะครับ กองทุนรวมก็คือการเอาเงินเราไปลงทุนโดยที่มีผู้จัดการกองทุนดูแลนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเอาเงินไปฝากให้เขาจัดการหาผลตอบแทนให้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวผู้จัดการกองทุนเขา หากำไรมาให้เรานะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่าเราก็ดู performance นะครับความความสามารถของแต่ละกองทุนนะครับ ในกรอบสีแดงของเราที่ผม ขีดไว้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าผลตอบแทนนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสามปีย้อนย้อนหลังนะครับอ่า กองทุนชื่ออะไรก็ผมก็คงไม่พูดนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อตามนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้กลั่นกรองอะไรเท่าไหร่นะครับ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับจัดอันดับให้ดูนะครับ นี่ครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นกองทุนตราสารทุนนะครับกองทุนหุ้นนะครับ เออสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับได้ไหมครับที่ผมบอก หกถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยแค่ซื้อกองทุนเฉยๆนะครับก็ได้แล้วอ่า นะครับอ่ะดูต่อไปนะครับใครบอกอยากได้เยอะว่ะเสี่ยงหน่อยนะครับ มันได้มากกว่านี้อีกนะครับถ้าเป็นพวก property fund นะครับ REIT property fund อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะวันหลังนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ property fund นะครับ อ่า ก็ดูครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำกันได้นะครับ ไม่ยากอะไร นะครับใครบอกเฮ้ย แล้วหุ้นล่ะ หุ้นมันต้องได้มากกว่าเดี๋ยวหุ้นเราเล่นเองนะครับ อ่าหุ้นนะครับผมก็ดูง่ายๆไปก่อนนะดูที่ dividend นะครับ dividend ก็คือปันผลนะครับก็ดูในกรอบสีแดง อ่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็ทำได้นะครับหุ้นนะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยมัน มันมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายๆเหมือนกองทุนนะมันก็ต้องมันมีพวก อ่า capital gain หรือว่านู่นนั่นนี่นะครับที่มาให้เราคำนวณนะครับมันก็อาจจะมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมให้ดูง่ายๆก็คือดูง่ายๆไปเลยดูที่ปันผลไปเลยนะครับแค่ปันผลก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่หาได้ครับ บริษัทใหญ่ๆอย่างแสนสิรินะครับที่เขาทำบ้านนะครับก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ Intouch เนี่ยนะครับ Intouch เนี่ยไอ เอ เอส นะครับ อ่า เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Advance เนี่ยก็เหมือนเหมือน Intouch นะครับ ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรกัน มีอะไรเนี่ย ที่รู้จักกันดีก็น่าจะมีเท่านี้แล้วมั้งครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ดูดูเอาดูในตารางนะใครรู้จักบริษัทไหนก็ดูเอานะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ พลังอัตราดอกเบี้ย ทบต้น เออสายต่อไปมีอะไรบ้างไม่รู้ อ่า ไม่มีจบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกัน
ครับก็ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Power of Compounding อ่า วิธีนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็จริงๆแล้วเหมาะกับทุกคนนะครับ ตัวผมก็ใช้นะครับ ใช้วางแผนการเงินนะครับ ใครอีกที่เหมาะกับวิธีนี้นะครับ เหมาะมากๆก็คือคนที่อยากจะลงทุนนะครับ แต่ขี้เกียจศึกษานะครับ ไม่จำเป็นต้องศึกษาอะไรเยอะนะครับ ง่ายๆนะครับทำง่ายๆ แล้วก็ใช้สูตรของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เป็นอัตราเร่งนะครับ ตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จด้วยวิธีนี้นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกครับวาร์เรนบัฟเฟตนะครับวาร์เรนบัฟเฟต ก็เขาก็เป็น มหาเศรษฐีระดับโลกนะครับ ที่รวยจากการลงทุนเขาก็ใช้วิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้ยากอะไรเลย ไม่ได้มัน วิเคราะห์วิเคราะห์อะไรนะครับเพราะเขาคงจะวิเคราะห์ไม่ไหวนะครับ เงินมันเยอะพอร์ตมันใหญ่นะครับ แล้วก็ เขาถือสินทรัพย์เยอะนะครับ เขาก็ใช้วิธีนี้คู่กับ asset allocation นะครับ เดี๋ยวก็ก็ไปพูดกันที่หลังนะครับ โอเค ใครที่มีคำถามนะครับ ก็ เม้นถามได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ หรือว่ารอคลิปต่อไปก็ได้นะครับ ที่ผมจะออกมาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ออกมาสอนอะไรนะครับ บางคน บางคนก็บอกว่าผม ขัดใจนะครับ ผมไม่ทำไมไม่ใส่สูตรนะครับ วันนี้ก็เอาสูตรมาใส่ซะเลยนะครับ <laughs> ก็ตอบคำถามว่าทำไมผมไม่ใส่สูตรก็คือผมไม่อยาก หน้าแก่นะใส่สูทแล้วหน้ามันจะแก่ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใส่สูทนะครับบางคนก็ขัดใจอีกว่าทำไมผมไม่พูดเพราะๆนะครับ ไม่พูดจาดีๆนะครับ ก็ คลิปที่ผมทำเนี่ยมันพูดเรื่องเรื่องที่มันน่าเบื่ออยู่แล้วนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นที่ปรึกษาการเงิน ตอนนี้ก็เป็นนะครับมันก็เป็นอยู่นะครับ เป็นอาชีพ อาชีพเสริมนะครับ <laughs> อาชีพหลักผมเป็น full time trader บอกไปแล้วนะครับอ่ะ ก็ ไปพูดอย่างนี้นะมันก็น่าเบื่อนะครับ เรื่องน่าเบื่อแล้วก็ ไปพูดเพราะๆมันก็น่าเบื่อไม่มีใครฟังนะครับ ก็เลย พูดแบบเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ พูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ ไม่ได้มีศัพท์เทคนิคอะไรนะครับ ใครที่ ใครที่ฟังได้นะครับ ไม่ถือเนื้อถือเนื้อถือตัวอะไรนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับ คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับทางการไลค์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำ คลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปกติผมเนี่ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ อย่างที่เขาต้องทำคลิปออกมาเพื่อเป็นอาชีพนะครับ ผมเป็นแค่ ทำเพราะว่าว่างนะครับทำเพราะว่าอยากจะ เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ <laughs> ปกติไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับสังคมเท่าไหร่นะครับ โอเค ใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ